เอาเร็วเป็นพิธีกร
ก็สิว่าอีหยังล่ะบัดนี้
เรากำลังทำอะไรที่ไหนยังไง
ก็เห็นอยู่ว่าอาบน้ำ
<laughs> โอ๊ย ข้าวสวยอาบน้ำนี่นะ วิกูให้แม่เล่าเรื่องดีกว่า ยาย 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 สวัสดีครับพี่น้องครับ วุ่นวายสตอรี่ channel นะจ๊ะ ว้าว เดี๋ยวผมจะลองให้ยายเป็นพิธีกรดู แม่ว่า เดี๋ยวยายจะพาไปดูข้าวสวยอาบน้ำนะคะ เป็นพิธีกร เรื่องหนึ่งสอง หนึ่งสอง อีนี่มันยาดอาบน้ำ หนึ่งสอง ลุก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  ปึ๊บ สอง สิพาไปเที่ยว หันหน้า หันหน้ามาหากล้อง หนึ่งสอง สิพาไปเที่ยว หนึ่งสอง action <laughs> สิพาไปเที่ยว
มึงอย่ามาหลอกป่าเด็กหน่อยนะเจ๊
เอาเห็ดบ่เห็ด เอาหนึ่งสอง action
เดี๋ยวเราจะพาไปดู
อีสวย ยายจะพาไปดูข้าวสากอาบน้ำนะคะ ไอ้ข้าวสวยอาบน้ำนะคะ หันมา
มาค่ะ เราจะพาไปดูข้าวสวยอาบน้ำ เพื่อการแลกกับการเที่ยว ครับ พี่น้องเอ้ย อีสักมันยานมันได้อาบ
มายืน มานั่งนี่ มาเป็นพิธีกรอยู่ตรงนี้
โอ้ มันก็สั่งกูดอก บ่ไปก็ได้เนาะเที่ยวนี่
เอ้า แล้วแต่เด้อ
ย่าแล้ว
แล้วแต่เด้อ อธิบายสิ เอ้ย เอานั่งลง นั่งลง นั่งลง มันพิธีกรนั่งลง มันที่นี่
นั่งลงเฮ็ดหยัง
เอามันกะสิได้โตเสมอมา แม่ยืนมันกะบ่เห็นหัวแม่แล้ว นั่งลงสิ นั่งลงสิ
จิบใช่แม่
มันสิใส่บักอ้วน หันหน้ามาบอกกับกล้องพี่ บัดที่นี่พิธีกรน่ะ จะแม่นบ่เป็นเด้ บัดว่าสิเฮ็ดซ่องบักข้าวเหนียวขี้กระโปกหมา บัดว่าซ่องกูสิดัง
อันนั้นมันซ่องกู บ่ต้องมายุ่ง
เอาเร็วเป็นพิธีกร
เอาก็สิว่าอีหยังล่ะบัดนี้
ตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ เรากำลังทำอะไรที่ไหนยังไง
ก็เห็นอยู่ว่าอาบน้ำ
<laughs> โอ๊ย เมีย
ว่าจังได๋
เจ้าสิให้พี่น้อง พี่น้องเจ้าสิ เอาจะบอกกับพี่น้องแม่ บ่ได้บอกน้ำเก่งเด้ พูดกับทุกคนครับ พูดกับทุกคน ไม่ใช่พูดกับเก่ง
เห็นไหม กำลังอาบน้ำข้าวสวยอยู่
<laughs> มั่วบ่เป็นตาดังง่ายดอกซ่องบักข้าวเหนียวขี้กระโปกไหม
ว้าย กูดังกว่ามึงหมดเลย
<laughs> อ่ะ ตอนนี้เรากำลังลงน้ำยาอะไรแม่ก็เว้าไปตัวบันทึกนี่นะ
ตอนนี้เรากำลัง
หันหน้ามา หันหน้ามาทางนี้
มึงลงน้ำยาหยัง
เอาเจ้าเป็นพิธีกรแม่นี่เอาไปเบิ่ง
โอ้ยอย่ามาเบิ่ง เพิ่นสิได้ขาย งานเข้าเราค่อยโชว์ ข้าวสวยกำลัง
แม่หันหน้าผิดทางแม่หันหน้าผิดทางแม่บ่ต้องหันหน้าแม่หันหน้าแม่สิแม่ต้องจังบ่ได้หันหน้าหันหลัง
เอา
เอาบ่หูจักมุมกล้องติหันหน้ามา
บ่อยากให้เบิ่งหน้าเนาะ
เอา
หน้าบ่ทันได้ขาวตอนนี้กำลังโฆษณาสิไปเฮ็ดครีมอยู่แต่ว่าให้หน้าขาวซะก่อน
เกิดใจหน้าก็เป็นกาเลยหันมาค่ะมันขาวกับพี่น้องถามว่าอ๋อไปทำอะไรมาหน้าขาวโอ้กูบ่ได้เบิ่งดอกไม้อาบน้ำ
อ๋อตอนนี้กำลังดำอยู่ค่ะ
ใช่อาหันหน้ามาบัดนี้นี่หันหน้ามาเบียงมา
กระดากูทั่วถึงมาด่ากู
บ่อย่านั่งจังซั่นหันหน้าเบียงมานั่งจังซี่มันอ้วน
มันก็ยาก
โอ้ยอ้าวบัดที่นี่เว้ามา
เอาอย่างล่ะ
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่อยู่ในขั้นตอนการทำอะไรแล้ววิธีการอาบน้ำหมาเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะแม่ก็สอนตัวหาผู้ลังคนก็จะบ่เคยอาบน้ำหมาไปล้านอย่างเดียวจังสินะ โอ้ยจะแม่นบ่
แต่เรายังบ่เคยอาบสัมภาษณ์กูนี่กูอาบ
เออ
ยายยงเราบ่รู้เรื่องหรอก
จะแม่น บ่เปะยะย่องน่ะ
สัมภาษณ์บักแบกบักบัด
บ่เล่นซื่อ
ตอนนี้บัดกำลังเอาแชมพูใส่หมานะ
ไอ้ดาก สวยหันหน้า
บัดมึงก็มาผสมน้ำ มึงอาบน้ำมาเป็นนี่เนี่ย
จะมาอาบที่ล่ะ
โอ้แบบนี้กูก็เจ๊ง
เออ เออเออเออ
แบบนี้ก็เจ๊งเพราะละเนาะมันบ่เอาแชมพูผสมน้ำไหมบัด
ก็นี่เดี๋ยวผสมน้ำอยู่บัดเดเอาชะโลมแล้วก็ผสมน้ำนี่เดีย่
ไม่ใช มันต้องเอาลงในกะละมังตะก่อน
เพื่อ
เอา ก็เพื่อถูกละ
น้ำหลายป่านนี้มันกันจางเบิดตัว
มึงก็จะเอาน้ำใส่หลาย
บัว
เอาน้ำใส่หน่อยนึงแล้วก็บัดนี้เอาแชมพูใส่แล้วก็มันจะล่มอันนี้มันเอาแชมพูไปใส่หมาใส่โตหมาซะก่อนจะเอาน้ำไปลูบแหม
เอา
มันอาบน้ำบ่ถือ
ก็เฮ็ดแบบนี้เห็นบ่เฮ็ดแบบนี้แล้วก็ต้วย
ฮันดิ
เห็นบ่ต้วยแล้วก็เอาชะโลม
เอา มึงถาม
มันก็คือเก่าอันตัว
FC ทุกคนนู่นนี่ว่ามันถูกต้องบ่บ่ถูก
โอ้ยสวยอย่างนี้จากตรงนี้
เอาแล้วย่าแม่สาผมแม่เอาไปผสมน้ำอยู่บ่
เอาก็ให้หัวเปียกคือเขาอั่น
อันนี้ก็โตมันก็เปียกอันนี้
เอาอันนี้หมาไหม
เอาอันก็มีขนคือกันนั่นล่ะ
มาแบบนี้แชมพูมันสิเท่าไหร่ก็สิพ่อเนาะ มันเฮ็ดถึกเฮ็ดผิดอนามัยดีเก่ง มันเฮ็ดบ่ถูก
พิธีกรแบบว่ายืนเถียงกัน
แทนที่จะอธิบายมายืนเถียงสร้างเฉย
ก็อธิบายเลยดิว่าต้องเอาแชมพูใส่น้ำซะก่อน
ในโตหมากับมีน้ำอยู่แล้ว
โอ้ยมันขี่มันเถียง เร็วๆเร็วๆอีสวยมันเหนื่อยแย่แล้ว
เนี่ยอย่างผมก็มายืนในบ่หอนหาหน้าที่
มันเถียงพิธีกร
แม่ต้องอธิบายว่าบักบาสมันเฮ็ดหยังบ่ได้ว่าบอกมันเฮ็ดหยังตอนนี้น้องบาสกำลังลงแชมพูนะคะแล้วน้องบาสใช้แปรงขัดเพราะอะไรแม่ก็ว่ายังสี่ตัวจะแม่นเจ้าบ่คือบัดว่าสีซองสีดัง
มึงบ่ได้เจียมกูจักหน่อยเนาะมึงก็เอิ้นกูมาลูกกูสิเว้าเป็นบ่
เอาเจ้าคือว่าเจ้าเฮ็ดซ่องดังแล้วสนะ
อันนั้นมันซ่องกู
เจ้าก็ว่าตอนนี้ข้าวสวยมีความสุขไหมข้าวสวยดูหน้ามีความสุขนะคะ แล้วตอนนี้น้องบัสกำลังลงแปรงค่ะ เพราะว่าเราจะต้องทำความสะอาดค่ะ ซึ่งปกติไม่จำเป็นนะคะ แต่อันนี้มันเป็นวิธีของบัสค่ะ เจ้าก็เว้าไป
บ่แม่น
เจ้าเป็นเจ้าของซ่องจริง
บ่แม่น
เราไม่ควรใช้แชมพูของคนนะคะ
บ่แม่น
แม่ก็บอก
ที่จริงมันต้องมาเว้าเองมันบ่ต้องให้บอกแม่มาเว้า
เอาก็แม่เป็นพิธีกรแม่
ให้บอกว่ากูเป็นพิธีกร
เอาเจ้าสิไปเที่ยวแม่
เอาสวย
กูบ่ไปก็ได้
จ้างเป็นพิธีกรไปเที่ยวได้นี่
บ่ไปก็ได้
อีสวยมึงเศร้าอาบน้ำเลย ไปพิธีกร
สิ่งแล้วมึงได้อาบน้ำโดดบ่หมูมึงว่าหยังบอกว่าย่าอ่อน
แม่บักบานบรรดาบักคนนี้ว่าบักปัญญาอ่อน สำหรับวันนี้ก็แค่อาบน้ำหมาแหละค่ะ เรามาดูคนตีกันเฉยๆสำหรับวันนี้สวยขอตัวไปแล้วนะคะ สวัสดี สวีดัตสวัสดี สวีดัตเบาๆเด้อเบาๆเด้อ ตะแดงตะแดงแตงแตงโอ้บอบออันในเขาเอิ้นว่าอหย่างก่อในแบบว่าคลิปของแบบว่าซองดังๆเนาะเขาเจ้าสิแบบว่าแบบเขาจะเวลาเขาเจ้าเฮ็ดวิธีอาหมาเนาะเขาเจ้าสิมี tie-in มุมนั้นมุมนี้เฮ็ดมุมน่ารักของหมาแล้วก็ใส่ดนตรีเนาะแต่ว่าด้วยความเป็นซองวุ่นวายสตอรี่กับเขาเจ้ามากวนตีนมันต้องเป็นความเลี้ยวอ่ะกูสิใส่ดนตรีด้วยแต่งด้วยปากเลยล่ะตะแดงตะแดงแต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 ง ตะแดงแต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 ง ตะแดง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 แล้วก็สิมีไป tie-in ขาได้บัดนี้ท้ายขาขาสะอาดตะแดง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  แล้วก็ถ้าอินมองดาถ้าอินมองดาถ้าอินมองดาดัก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  ตะแดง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  แดง แดง แล้วก็ปิดด้วยกันถ้าอินมองนาถ้าอินมองนา ตะแดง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 ก็แล้วภาพก็จะค่อยๆซูมเข้าไปที่หน้าของน้องเขาสวย ตะแดง แดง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  เอ้ยยืนเฉยๆเอาใหม่เอาใหม่สู้ใหม่สู้ใหม่แดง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  แดงแดงแดง นิ่ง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 เหตุแหมันคือซองดังดู แดงแดง แล้วก็เอากล้องเข้าไปชนหน้าแล้วก็ปิด อยู่เฉยๆนะจะเอากล้องเข้าไปชนหน้าแล้วก็ปิดนะเข้าใจไหมเฉยๆนิ่ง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 หันหน้ามาหันหน้ามาก่อนเดี๋ยวจะกล้องจะปิดแล้วจะปิดแล้วจะปิดแล้วแดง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  อยู่นิ่งๆสิปิดนะ